เมื่อเราปิดสวิตช์แบบนี้ แล้วเรามาสัมผัสตรงนี้มันก็จะไม่ดูดครับ แต่ไปที่ขั้วด้านในก็ไม่ดูดขั้วด้านนอกก็ไม่ดูดขั้วด้านในก็ไม่ดูด สายสีน้ำตาลก็คือสายลายหรือสายที่มีไฟ ส่วนสายสีฟ้าก็คือสายนิวทรัลหรือสายที่ไม่มีไฟ มีคนถามว่าการต่อสวิตช์นั้นเราควรใช้สายที่มีไฟหรือสายที่ไม่มีไฟมาผ่านสวิตช์ดี ตอนนี้ผมต่อแบบสายที่ไม่มีไฟมาผ่านสวิตช์แล้วสายลายก็จะวิ่งตรงไปที่หลอดไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อเราเปิดสวิตช์มันก็ติดเหมือนกัน เพราะไฟกระแสสลับสามารถสลับขั้วมันก็ติดได้ เมื่อเราต่อสายที่ไม่มีไฟมาเข้าที่สวิตช์เวลาเราปิดสวิตช์ไฟก็จะไม่ถูกตัดออก เปิดสวิตช์ก็มีไฟ ปิดสวิตช์ก็มีไฟ ซึ่งเป็นอันตรายมากครับ สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนหลอด แล้วเราเกิดมือล้วงเข้าไป หรือแหย่เข้าไปในขั้วหลอดไฟ เราก็จะโดนไฟดูด หรือว่าขั้วเสีย เราจะต้องการเปลี่ยนขั้ว โอกาสที่เราจะสัมผัสถูกสายไฟ โดยบังเอิญนั้นมีมาก เราก็จะโดนไฟดูด ถ้าเราทำงานอยู่ที่สูง แล้วสัมผัสโดนไฟ เราอาจจะตกลงมาจากที่สูง และอาจจะทำให้เกิดความพิการหรือเสียชีวิตได้ ดังนั้นเราจึงควรต่อสายลายหรือสายที่มีไฟมาเข้าที่สวิตช์จะดีกว่าครับ และเมื่อเกิดฝนตกหรือเกิดความชื้นที่หลอดไฟ เมื่อเราปิดสวิตช์ก็อาจจะมีแสงเรืองขึ้นที่หลอดไฟ และอาจจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามีอายุการทำงานที่สั้นลง เนื่องจากมีไฟเข้าไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้าตลอดเวลา ผมก็จะเปลี่ยนให้ถูกแล้วดูว่ามันจะดีอย่างไร การทำเราจะต้องปิดเบรกเกอร์ลงก่อน เพื่อตัดไฟก่อนที่จะสลับสาย เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็จะสับเมนเบรกเกอร์ขึ้นมา เปิดไฟ ติด ปิดไฟ ดับ เปิดไฟ ไฟมา ปิดไฟ ไฟไม่มา ถ้าแบบนี้เวลาเราเปลี่ยนหลอดไฟ แล้วนิ้วมือเกิดพลาดไปเข้าที่ขั้วหลอดไฟอย่างนี้ มันก็จะไม่ดูดครับ เมื่อเราปิดสวิตช์แบบนี้ แล้วเรามาสัมผัสตรงนี้ มันก็จะไม่ดูดครับแต่ไปที่ขั้วด้านในก็ไม่ดูด ขั้วด้านนอกก็ไม่ดูด ขั้วด้านในก็ไม่ดูด แล้วถ้าเกิดขั้วหลอดนี้เสีย เราเปลี่ยน โอกาสที่สัมผัสโดนก็จะมีมาก ถ้าสัมผัสโดนก็จะไม่ดูดครับ ขั้วนี้ก็ไม่ดูด ขั้วนี้ก็ไม่ดูด มันก็จะไม่ดูดทั้งสองขั้วเลยนะครับ เพราะเราตัดไฟเรียบร้อยแล้ว และหลอด LED เมื่อเกิดความชื้น หรือฝนตก หลอด LED นี้ก็จะไม่เรืองแสงขึ้นมา และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผ่านสวิตช์ก็น่าจะมีอายุการใช้งานที่ทนทานยิ่งขึ้นครับ